สวัสดีค่ะ พบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันพุธค่ะ โดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ เลขนำโชคนะคะ อาจจะมีอะไรดีๆ หรือว่ามีอะไรต้องระมัดระวังนะคะ อาจารย์จะดูการงานก่อนนะคะ พลังงานใบแรกขึ้นราชินีเหรียญค่ะ การงานดีมากเลยนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะ ท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ การงานดี เพราะว่าราชินีหมายถึงความมั่นคงอยู่แล้วนะคะ ท่านจะมีโอกาสนะคะ มีโอกาสขยับขยายงาน มีโอกาสขยับขยายธุรกิจ หรือท่านที่ยังเรียนหนังสืออยู่น้องๆนิสิตนักศึกษานะคะ จะสอบได้นะคะ สอบได้งาน สอบได้โรงเรียนมหาวิทยาลัย หรือว่าในสาขาที่ตัวเองต้องการ คนที่ไปหางานใบนี้ก็จะบอกว่าได้งานค่ะ ท่านไหนที่งานรู้สึกว่ามันท้อมันเหนื่อยมานานแล้วนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านเริ่มหายใจคล่องนะคะ งานเริ่มจะสะดวกสบายหรือว่ามีความคล่องตัวมากขึ้นค่ะ ใบต่อไปขึ้นสองถ้วยนะคะ สองถ้วยนี้คือการดูแลช่วยเหลือค่ะ มีคนดูแลช่วยเหลือ มีเพื่อนร่วมงานดี หน่วยงานดีนะคะ ถือว่าเป็นความสุขนะคะ ที่ไหนที่เราทำงานแล้วรู้สึกว่าอยู่กันอย่างมีความสุข มีการดูแลเอื้อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เราจะมีความสุขกับการทำงาน ไม่ใช่ว่าไปที่ทำงานแล้วก็เห็นแต่ปัญหา เจอแต่การแข่งแย่งชิงดีกัน ก็ไม่อยากไปทำงาน แต่ว่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าหน่วยงานของท่านหรืองานของท่านนะคะ ถ้าเป็นบริษัทเป็นเจ้าของธุรกิจท่านก็จะได้ลูกน้องดี ได้บริวารดี ถ้าเป็นหน่วยงานทั่วๆไปก็ถือว่ามีความรักใคร่กันนะคะ รักใคร่ปรองดองสมัครสมานสามัคคี หรือว่าถ้ามีปัญหานะคะ สองถ้วยก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ใบต่อไปนะคะ ห้าถ้วยค่ะ ห้าถ้วยนี้นะคะ อาจจะมีบางท่านนะที่ยังโศกเศร้าเสียใจกับงานที่ตัวเองเคยผิดพลาดมานะคะ ให้ลืมอดีตนะคะ ลืมสิ่งที่ผ่านมาซะ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเราไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ถ้าเราเคยผิดพลาดหรือว่าเคยทำอะไรที่มันล้มเหลวไป ทางด้านการงานก็เอาสิ่งนั้นแหละมาเป็นประสบการณ์ ถ้าเรายังไปจำอดีตนะคะ ไม่ยอมลืมไม่ยอมลุกขึ้นสู้นะคะ ชีวิตเราก็จะอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ ไม่มีวันที่จะก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเตือนสำหรับท่านที่เคยผิดหวังนะคะ อย่างบางท่านไปสอบเรียนต่อหรือไปสอบทำงานสอบไม่ได้เราก็รู้สึกท้อนี่อย่าท้อนะคะ หรือบางท่านลงทุนทำอะไรไปแล้วก็เจ๊งแล้วเจ๊งอีกเนี่ยต้องลุกขึ้นใหม่นะคะ อย่าอยู่กับอดีตค่ะ ใบต่อไปนะคะ ขึ้น Devil ค่ะไพ่ Devil นี้นะคะ เป็นไพ่ของคนที่ทุ่มเทกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าถ้าท่านชอบท่านรักอะไร ท่านจะให้เวลากับสิ่งนั้นนะคะ ก็เหมือนกับไพ่จะบอกว่าถ้าท่านชอบจริงๆแล้วท่านทำเลยค่ะ ท่านจะประสบผลสำเร็จนะคะ อย่างถ้าท่านชอบอยากเป็นนักร้องนักดนตรีก็ทุ่มสุดตัวนะคะ ทำในสิ่งนั้นแหละ ทำในสิ่งที่ท่านชอบ และอีกอย่างไพ่ใบนี้ก็จะเตือนนะคะ เตือนในเรื่องการทำงานอย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงมากเกินไปนะคะ เสี่ยงเสี่ยงอาจจะมีโอกาสเป็นเรื่องเป็นราวได้นะคะ หรือว่านอกจากนี้นะคะ ถ้าไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ ก็อาจจะเตือนนะคะ เตือนว่าถ้านะคะ ถ้ามีคนมาชักชวนให้เราไปทำอะไรก็ตามให้ระมัดระวังไว้ก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปทำตามนะคะ ถ้ามีคนชักชวนนะ นอกจากว่าจะเป็นสิ่งที่เรารัก เราเห็นว่าเราพอใจเราสามารถทำได้ตัวเราเองได้ให้ทำเลย แต่ถ้าเป็นลักษณะมีคนชักชวนให้หยุดไว้ก่อนค่ะ โดยรวมนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ การงานโดยรวมดีนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังนะคะ สิ่งไหนที่มันเสี่ยง สิ่งไหนที่มัน มีโอกาสผิดพลาดทางด้านคดีความกฎหมายอะไรได้นะก็เลี่ยงๆ หรือมีคนชักชวนก็ให้ให้เลี่ยงหน่อยนะคะ ในช่วงนี้ ต่อไปการเงินค่ะ การเงินขึ้นสามถ้วย สามถ้วยนี้คือเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ การเงินดีนะคะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ การเงิน ขึ้น The Chariot ค่ะ Chariot นี้คือขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ถ้ามองทางด้านการเงินมีไหมนะคะ มี เพราะโดยตำแหน่งหน้าที่ของขุนศึกก็ต้องมีเงินอยู่แล้ว แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเดินทาง ช่วงนี้ท่านอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทาง หมดเงินไปกับการซื้อรถนะคะอ่าเพราะว่า Chariot นี้กำลังขี่รถมา ก็คือท่านอาจจะมองหารถใหม่ ซื้อสิ่งใหม่ๆ ก็คือรถคันเดิมคันเก่าเอาไป turn ไปอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับการซื้อรถซื้อยานพาหนะค่ะ ต่อไปนะคะ Tower นะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ อาจจะเสียเงินไปกับอุบัติเหตุ หรือว่าเสียเงินไปกับการผ่าตัดใหญ่สุขภาพนะคะ อาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะเป็นของท่านนะคะ แต่เป็นของคนที่อยู่ในครอบครัวเราหรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะ ถ้าเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะไพ่ใบนี้ หรือไม่นะคะ ท่านอาจจะเสียเงินไปกับการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ การทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ ที่เงินจะต้องออกมือแหละไพ่ใบนี้นะคะ ดูต่อก่อนนะคะ ได้สามเหรียญค่ะ สามเหรียญนะคะ การเงินก็ยังถือว่าแม้ว่าจะมีการออกไปแต่ก็ยังถือว่าดีนะคะ สามเหรียญถ้าเจอปัญหาทางด้านการเงินก็ยังมีคนช่วยเหลือ มีคนยื่นมือเข้ามาดูแลค่ะ ถือว่าโดยรวมก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังนะคะ ถ้าจะทำอะไรลงทุนอะไรให้ระมัดระวัง มีโอกาสที่จะหมดเงินนะคะ มีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ อย่างเช่นอุบัติเหตุ หรือโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แต่สิ่งที่เสียแล้วดีก็คือการซื้อรถนะคะ เพราะว่าชาริออตขึ้นมาอาจจะอยากเปลี่ยนรถใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะดูความรักสำหรับคนโสดค่ะ ขึ้นสิบดาบค่ะ สิบดาบนี้คนโสดนะคะ บางท่านอาจจะเคยอกหักเสียใจมาก่อน จนไม่อยากเริ่มต้น ไม่อยากคิด มีความรักอีกแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ ดูต่อว่าจริงไหม ขึ้นอัศวินดาบค่ะ ถ้ามีก็เจอปัญหาอารมณ์ร้อน ฉุนเฉียว ไม่ค่อยพออกพอใจกันนะคะ อาจจะเห็นว่าที่ผ่านมาเราไม่มีความสุขนะคะ พอเราไม่มีความสุขในเรื่องความรัก เราก็เลยไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับความรักอีก ก็เป็นไปได้ค่ะ มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ขึ้นหนึ่งไม้เท้าค่ะ หนึ่งไม้เท้านี้นะคะ ถือว่าความรักของท่านเริ่มนะคะ เริ่มที่จะงอกเงยงอกงามนะคะ ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้ ดูเพิ่มเติมนะคะ ขึ้นราชาดาบนะคะ ราชาดาบนี้ความรักก็รักใคร่ผูกพันกันดีแต่ระวังอารมณ์นะคะ อย่าอารมณ์ร้อน พยายามค่อยๆพูดค่อยๆเจรจากันค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ ขึ้นเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญช่วงนี้คงรอคอยกันอยู่เนาะอาจจะอยู่ห่างไกลกันต่างถิ่นต่างแดนรอให้คนใดคนหนึ่งเป็นฝ่ายติดต่อมา หรือไม่ก็รอในการเก็บหอมรอมริบเก็บเงินเพื่อที่จะจัด งานแต่งหรือว่ามามั่นหมายกัน หรือว่าเป็นการสร้างเรือนหออะไรก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ ต่อไปขึ้นสิบถ้วยค่ะ สิบถ้วยนี้เป็นไพ่ของความสุขสมหวังนะคะ ท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนอาจจะได้แต่งงานมั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือไม่ท่านที่แต่งงานแล้วก็อาจจะมีบุตรมีบริวารไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพขึ้นราชาเหรียญค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะไพ่ใบนี้อ่าเพราะฉะนั้นการเงินที่อาจารย์ว่าจะเสียไปอาจจะเสียไปกับอุบัติเหตุหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บของคนที่อยู่ภายในครอบครัวนะคะ คนที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่ตัวเจ้าชะตาเองถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีค่ะนะคะโชคลาภเป็นไง โชคลาภขึ้นพระสังฆราชนะคะ The Hierophant โชคลาภก็ถ้าขึ้นไพ่พระก็ถือว่ามีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้เยอะนะคะ อาจจะมาจากการทำบุญทำทานนะคะ การไปทำบุญแล้วเจออะอะไรดีๆจากที่ท่านทำบุญก็ได้ หรือไม่ก็ผลบุญผลกุศลที่ท่านทำสะสมมาส่งผลบุญถึงท่านค่ะ อาจารย์จับต่อนะคะ ขึ้นเด็กถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ถ้ามองทางด้านโชคลาภก็ยังเป็นแบบเด็กๆอยู่นะคะ มีแต่ไม่เยอะนะคะ ถ้าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ แต่ว่าถามว่าท่านมีโชคมีลาภไหม มีถือว่าเป็นช่วงดวงดีค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะดูไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะ ไพ่ออราเคิลจะแนะนำท่านว่าอย่างไร ไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะ ใบแรกนะคะ ขึ้นว่า Community นะคะ Community นี้เป็นไพ่สังคมนะคะ การเข้าสังคม การพบปะเพื่อนฝูงนะคะ ก็เหมือนกับว่าเรานะคะจะต้องเปิดโลกตัวเองนะคะ ไปพบปะผู้คนบ้างนะคะ อย่างถ้าหากว่าเราเป็นคนโสด เคยเจ็บปวดเสียใจมานะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตเราให้มีความสุข ให้มีความสดใสขึ้นก็ต้องออกสังคมไปหาเพื่อนนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากได้งานดีอยากได้สิ่งใหม่ๆ เราก็ต้องออกไปหาเองนะคะ ไพ่ใบนี้มันกับว่าช่วงนี้ท่านมีโอกาสที่จะพบปะผู้คนมากมาย และจะได้รับสิ่งดีๆจากผู้ที่เราไปพบปะ หรือว่านะคะ คนที่เกี่ยวข้องเพื่อนนะคะ เพื่อนหรือว่าคนที่เรารู้จักนั่นแหละจะนำสิ่งดีๆมามาให้นะคะ แต่เราต้องออกนะคะ ออกพบปะออกหาผู้คนค่ะ ใบต่อไปนะคะ ขึ้นว่า Goddess of the Moon นะคะ อันนี้เป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์ก็คือความสงบสุข ความสว่างสดใส ความร่มเย็นนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความรักนะคะ ท่านที่มีความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักจะอ่าเหมือนกับว่าจะเริ่มสานสัมพันธ์ไปในสิ่งที่ดี มีความรักความเข้าใจกันมากขึ้น ถ้ามีปัญหาไม่เคยอ่า ถ้า ถ้ามีปัญหาไม่เข้าใจกันมาก่อนนะคะ ก็จะปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความอ่อนโยนนะคะ อย่าอย่าพยายามใช้อารมณ์นะคะ ช่วงนี้ให้ตั้งอยู่บนสิ่งที่ดีงามนะคะ พยายามพูดจาดีๆ พูดจาเพราะๆ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จค่ะ ไพ่ใบต่อไปค่ะ Angel of Love นะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนกันนะคะ ตัวท่านเองนะคะ เป็นผู้ที่มากด้วยความเมตตา มีบุญมีบารมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็พยายามนะคะ ใช้สิ่งที่ท่านมีนี่แหละให้กับคนรอบข้าง ลูกหลานบริวาร แล้วทุกคนจะมีความสุข ตัวท่านเองก็จะมีความสุขไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นไพ่แนะนำจากไพ่สามก๊กนะคะ ไพ่สามก๊กจะแนะนำท่านว่าอย่างไร ไพ่สามก๊กนะคะ ใบแรกบอกว่าประมาทค่ะ ประมาทนะคะ เหมือนไพ่จะเตือนนะคะ ว่าจะอย่าประมาททำอะไรก็ตามนะคะ บางทีเราอาจจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่น่าจะนำความเสียหายหรือว่าเดือดร้อนอะไรมาให้ แต่ความประมาทนั่นแหละจะทำให้เราเสียใจทีหลังนะคะ อย่างน้องๆที่เรียนหนังสือเนี่ยอาจจะคิดว่าเออช่วงนี้เป็นเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ไม่ต้องทุ่มมากเท่าไหร่ก็ได้อย่างนี้นะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นลักษณะยืดหยุ่น แต่ว่าสิ่งที่เราจะเสียไปก็คือความรู้ที่เราจะได้นะคะ หรืออย่างในเรื่องการทำงานเหมือนกันนะคะ ถ้าเราทำจนชินนะคะ เราเห็นว่าแค่นี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรเป็นเรื่องปกติในการทำผิดพลาด แต่ว่ามันอาจจะเกิดปัญหากับท่านได้นะคะ ก็อย่าประมาทไพ่ใบนี้ให้ระมัดระวัง แม้แต่การเดินทางนะคะ การ ขับขี่รถยนต์ยวดยานพาหนะนะคะ ให้ระมัดระวังรอบคอบอย่าประมาทค่ะ ใบต่อไปนะคะ ไพ่บอกว่าตื่นรู้ ตื่นรู้ก็เหมือนกับว่าช่วงนี้นะคะ ท่านเริ่มจะมีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆนะคะ อย่างงานท่านก็จะมีความคิดใหม่ในการสร้างสรรค์งาน งานของท่านจะประสบผลสำเร็จมากขึ้นนะคะ หรือไม่ท่านอาจจะเห็นลู่ทางในการทำมาหากิน อย่างอาจจะเห็นว่าช่วงนี้จะทำธุรกิจตัวไหน ช่วงช่วงนี้จะทำอะไรนะคะ ก่อนหน้านี้คิดอะไรไม่ค่อยออก แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าท่านเริ่มที่จะมีแนวคิด มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ท่านท่านสามารถนะคะ สามารถที่จะดำเนินการดำเนินธุรกิจต่างๆ ดำเนินชีวิตไปได้ด้วยตัวท่านเองนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการตื่นรู้นะคะ ต่อไปค่ะไพ่ความสำเร็จค่ะไพ่ความสำเร็จถือว่าเป็นไพ่ที่ท่านโชคดีนะคะไพ่ใบนี้นะคะความสำเร็จต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยตัวท่านเองนะคะท่านมีความรู้ความสามารถอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะแต่ว่าไพ่ก็จะเตือนเหมือนกันนะคะว่าความสำเร็จนะคะบางครั้งมันไม่ได้มาง่ายๆกว่าเราจะสำเร็จได้เราจะต้องมีความมุมานะมีความอดทนนะคะถ้าเราผ่านปัญหาอุปสรรคผ่านจุดที่เราเคยล้มเหลวผ่านจุดที่เราเคยเสียใจไปแล้วนะคะความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับเราเองค่ะเหมือนกับจะเตือนไปในตัวว่าอย่าได้ไปหยุดอยู่กับอดีตอย่าได้ไปเสียใจอยู่กับอดีตนะคะให้มองข้ามอดีตแล้วก้าวเดินนะคะก้าวเดินอย่างมั่นคงเอาอดีตที่ผ่านมามาเป็นครูมาเป็นประสบการณ์ค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะดูเลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะว่าเลขนำโชคสำหรับท่านมีตัวไหนบ้าง เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะเป็น The Hierophant ก็คือเลขห้านะคะ เลขนำโชคต่อไปนะคะ Judgment เลขสองกับเลขศูนย์และสุดท้าย Temperance นะคะ Temperance นี้เป็นเลขหนึ่งกับเลขสี่นะคะเลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะตั้งแต่วันที่สิบหกถึงสามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้มีเลขห้านะคะเลขสองกับเลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งกับเลขสี่ค่ะ เลขนำโชคนี้นะคะถือว่าเป็นเลขดีๆสำหรับท่านนะคะท่านอาจจะเอาไปเป็นในการเลือกเลขหมายหมายเลขทะเบียนรถหรือว่าเลขโทรศัพท์หรือว่าเลขที่บ้านได้หมดนะคะเป็นเลขดีๆนะคะขุมทรัพย์ของท่านเกิดจากการทำบุญทำทานเพราะว่าพระสังฆราชก็คือบุญแล้วก็จัดเมนนี่ก็คือการทำบุญนะคะเพิ่มบุญเพิ่มบารมีให้กับตัวเองค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะอาจารย์จบการพยากรณ์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยท่านไหนที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ